24 กรกฎาคม 2568 คือวันเริ่มต้นของความสูญเสีย เสียงระเบิดที่ดังขึ้นในยามเช้า ไร้การเตือนล่วงหน้า คือจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา ที่นำพาความทุกข์ระทมมาสู่พี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษ เวลา 10 นาฬิกา 50 นาทีของวันเดียวกัน กระสุนปืนใหญ่จากฝั่งกัมพูชา ตกลงที่สถานีบริการน้ำมัน ปตท. บ้านผือ ไฟลุกไหม้รุนแรง คร่าชีวิตพลเรือน 8 ราย ในจำนวนนี้มีทั้งเด็ก นักเรียน ผู้ปกครอง และพนักงานร้านสะดวกซื้อ บาดเจ็บอีก 19 ราย ทั้งชาย หญิง ผู้สูงอายุ และเด็กเล็ก กระสุนอีกชุดตกใส่บ้านน้ำเย็น บ้านเรือนพังเสียหายทั้งหลัง ขณะที่อีกกว่า 445 หลังคาเรือน ได้รับผลกระทบเสียหายบางส่วน 32 หลัง พังยับเยินจนไม่เหลือเค้าเดิมของคำว่าบ้านอีกต่อไป ไม่เพียงแค่ชีวิตผู้คน บ้านเรือน โรงเรียนต้องปิด ศูนย์บริการสาธารณสุขตำบลสะเม็ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดเช่นกัน โค 11 ตัว กระบือ 5 ตัว ล้มตายกลางทุ่งนาที่เคยสงบสุข ร้านสะดวกซื้อและสถานีบริการน้ำมันมอดไหม้ทั้งหลัง คือความเสียหายที่ตีค่าเป็นเงินไม่ได้ เพราะมันคือวิถีชีวิตของคนชายแดน จังหวัดศรีสะเกษจึงต้องประกาศเขตภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอ 46 ตำบล 591 หมู่บ้าน รวมประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า 354,463 คน อำเภอกันทรลักษ์ได้รับผลกระทบหนักสุด มีประชาชนต้องอพยพมากที่สุดถึง 146,000 คน โรงเรียนหยุดสอน โรงพยาบาลต้องอพยพผู้ป่วยออก 4 แห่ง รวมผู้ป่วย 200 รายเพื่อความปลอดภัย สูงสุด วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 มีศูนย์พักพิงชั่วคราว 443 จุด รองรับประชาชนที่อพยพกว่า 87,000 คนในคืนเดียว เสียงระเบิดอาจจางหาย แต่ภัยแฝงยังคงคุกคาม พบจรวด BM-21 และกระสุนปืนใหญ่รวม 58 นัด กระจายครอบคลุม 45 พื้นที่ ถึงวันนี้ตรวจสอบแล้ว 35 จุด ยังเหลืออีก 10 จุดที่ยังไม่ปลอดภัย และอีก 2 จุดรอการเก็บกู้ทำลาย หนึ่งในภารกิจสำคัญคือ การเฝ้าระวัง ป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียซ้ำรอย ในความมืดของวิกฤต มีแสงสว่างจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน นายอนุพงษ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ลงพื้นที่ทันที ประชุมขับเคลื่อนแผนงานร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น เริ่มสำรวจความเสียหาย ให้การช่วยเหลือตามกฎหมายและระเบียบอย่างเร่งด่วน เยียวยาทั้งกายและใจของพี่น้องที่สูญเสีย เพราะทุกชีวิตมีค่า ทุกความเจ็บปวด เรารับฟังและไม่ทอดทิ้ง เหตุการณ์ชายแดนในครั้งนี้ คือบททดสอบของความเข้มแข็ง และการบริหารจัดการภาครัฐ ศรีสะเกษจะฟื้นกลับมาอีกครั้ง ด้วยพลังของความร่วมมือ และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
ศรีสะเกษ ปลอดภัย สัมฤทธิผล และยั่งยืน